สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว พ่อใหญ่กานต์ Channal พี่น้อง เกี่ยวข้าวนาปากทางมื้อสุดท้าย พ่อใหญ่กานต์จะลงคลิปเงินไร่ละ 1,000 บาทพี่น้อง ว่า <coughs> แต่ละจังหวัดโซนภาคอีสานได้มื้อใดเด้อครับเนาะ เดี๋ยวเด้อ ขอบคุณเพจอนุวัฒน์จัดให้เด้อครับเด้อ ข้อมูลนำมาจากเพจอนุวัฒน์จัดให้พี่น้อง รอเบิ่งว่ามันจะได้มื้อใดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะอ่านให้ฟังเด้อ กำหนดการโอนเงินพี่น้อง ปลูกข้าว การโอนเงินปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาท บ่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนพี่น้อง 24 พฤศจิกายน 2565 โอนรวม 804,017 บาทพี่น้อง บ่แม่น 17 บาท โอนนี่ เอาใหม่ เอาใหม่นะพี่น้องเนาะ โอนเงินไร่ละ 1,000 บาท บ่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน เฉพาะวันที่ 24 2565 ก็คือเมื่อวานนี่พี่น้อง โอนรวมนี่ประมาณ 804,017 รายพี่น้อง 17 ครัวเรือนเนาะครับเนาะ จำนวนเงินทั้งเบิดเด้ 10 ล้านพุ้นเด้พี่น้อง โอ้โห หลายเนาะ 10,015,485 บาท โอนให้กับพื้นที่ใดพี่น้อง จังหวัดนครสวรรค์ เพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ อุทัยธานี จังหวัดตาก จังหวัดเชียงใหม่พี่น้อง เชียงราย พะเยา แม่ฮ่องสอน และจังหวัดลำพูน โซนภาคเหนือพี่น้อง วันที่ 24 มื้อนี้เด้อพี่น้อง วันที่ 25 2565 เนาะครับเนาะ โอนรวมอยู่ 985,871 ครัวเรือนพี่น้อง จำนวนเงินทั้งหมด 10 ล้านคือกัน โอ้ 10,841,001 บาทพี่น้อง 1 ล้านบาทพี่น้อง ในพื้นที่จังหวัดไหน โอ้ มีจังหวัดลำปางพี่น้อง มื้อนี้จังหวัดลำปางเด้อ วันที่ 25 นี่ จังหวัดลำปาง จังหวัดน่าน แพร่ อุทัยธานี ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และจังหวัดอุบลราชธานี โอ้ ได้เร็วเนาะ อุบลเนาะ ร้อยเอ็ดก็ได้ละเด้อ ร้อยเอ็ด เข้าวันที่ 25 เด้อพี่น้อง มหาสารคาม จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง ส่วนวันที่ 26 พี่น้อง 2565 โอนรวมอยู่ 78,459 ครัวเรือน จำนวนเงินทั้งหมด 11,035,883 ล้านบาทพี่น้อง ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ นครราชสีมา และจังหวัดยโสธรพี่น้อง โอ้ย มื้ออื่นยโสธรได้ก่อนพี่น้องเอ้ย เจ้าอำนาจเจริญได้มื้อใดล่ะพี่น้อง ส่วนวันที่ 27 พี่น้อง <coughs> 27 พฤศจิกายน 2565 โอนรวมอยู่ 980,489 ครัวเรือน จำนวนเงินทั้งหมด 11,369,183 ล้านบาท ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬ ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และจังหวัดชัยภูมิ พี่น้อง ไปเช็คเอาเด้อ วันที่ 27 ครับ วันที่ 27 เนาะครับเนาะ ส่วนวันที่ 28 2565 ธ.ก.ส. จะโอนรวมอยู่ 546,458 ครัวเรือน จำนวนเงินทั้งหมด 7,354,491 ล้านบาทพี่น้อง ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ อำนาจเจริญคือได้ล้าได้ซ้อยแท้เนาะ จังหวัดอำนาจเจริญ บ้านพ่อใหญ่กานต์ได้วันที่ 28 พุ้นพี่น้องเอ้ย 28 จังหวัดอำนาจเจริญ ชัยนาท นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตราด นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง สมุทรปราการ สระแก้ว กาญจนบุรี นครปฐม ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบูรณ์ ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สุพรรณบุรี กระบี่ ชุมพร พังงา ภูเก็ต ระยอง สุราษฎร์ธานี ตรัง นครศรีธรรมราช ปัตตานี พัทลุง ยะลา ปัตตานี สตูล โอ้ย กทม. พี่น้อง พุ้น วันที่ 28 เด้อพี่น้อง ซุ่มหลายๆ นี่ ซุ่มหลายๆ ครัวเรือนนี่พี่น้อง บ้านพ่อใหญ่กานต์ พ่อใหญ่กานต์กับวันที่ 28 คือกันพี่น้องเอ้ย อำนาจเจริญได้สุดท้ายหมู่ อ้าว ลูกหล้าบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง รอได้อยู่ <laughs> เนาะ ได้เงินก็ อ้าว จ่ายตอนไหนก็ได้ดอกเนาะครับเนาะ เฮาได้ล้า เฮาได้ซ้อย เฮาก็บ่ได้ใช้เงินง่ายครับ เงินเฮาก็ยังอยู่หั่นล่ะพี่น้อง เอาไว้จ่ายหนี้ ธ.ก.ส. เอาไว้จ่ายหนี้ครัวเรือนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเอาเงินไปเล่นอย่างอื่นเนาะครับเนาะ เงินทองหายาก เงินคำกำแก้ว ในเมื่อเพิ่นซอยแล้วก็เอาไปจ่ายค่ารถไถรถเกี่ยว ให้มันแล้วๆ เนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็จะไปจ่ายคือกันเลยพี่น้อง เงิน 20,000 ก็จะไปหารายจ่าย โอ้ย บ่พอซ้ำแล้วพี่น้อง ค่ารถเกี่ยว ค่ารถไถเนาะครับเนาะ บ่พอซ้ำ ขายข้าวตื่มเนี่ย ขายข้าวแห้งนี่ล่ะ รอขายข้าวแล้วเว้ากับรถเพิ่นซะก่อนนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้พอส่ำนี้เด้อครับเด้อ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ